ครับผมสวัสดีครับมื้อนี้เราสิพามาเบิ่งควายสายพัฒนาอยู่ในคอกนะครับ ของหัสดินฟาร์มนะครับ ครับอันนี้ไอ้ แม่สีไพ่นะครับ แม่รักของ อยู่ที่คอกเฮานะครับ แม่สีไพ่เป็นแม่ เป็นควายอีสานเฮาเนี่ยแหละครับอ่างๆนะครับ ผมก็พอนำเขามา เป็นแม่แรกเลยนะครับของ ของขอกเฮาได้มาประมาณ ก็ เกือบจะสี่ปีแล้วนะครับในลูกในหยังน้ำเพิ่นอยู่นี่ อันนี้ก็คือสถานะทองของเพิ่นตอนนี้ก็ คือทองเจ้าบิ๊กบุรีรัมย์นะครับสองเดือนนะครับ หมอดนกับ มาผสมกับตัวทองให้นะครับ ทองเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ครับแม่สีไพ เป็นแม่ แรกที่เฮานำเขามาเมื่อ สี่ปีที่แล้วนะครับ ตอนนี้เฒ่าแล้ว <laughs> อันนี้ลูกชายเพิ่นนะครับ ตลาดนะครับ สี่เดือน ลูก อ่า เจ้า เงินแท้ ไอ เงินแท้ไอลูกของ เงินอุทัยนะครับนี่ครับ สี่เดือน นุ่มหน่อยครับสายพัฒนา ส่วนตัวตัวน้อยตัวนี้นะครับเจ้าบิ๊กแชมป์นะครับลูกบิ๊กอุทัย บิ๊กอุทัยสองเดือนครับสองเดือนกว่า ครับนี่แม่เพิ่น แม่น้ำเพชร แม่น้ำเพชรนะครับ เป็นลูกของซูโม่ ซูโม่นะครับ มานำมาพัฒนาครับซูโม่ ตอนนี้สถานะท้องเพิ่นท้องว่างนะครับแต่ก็บ่แน่ใจว่า เพิ่นติดไปหรือยังอาจจะถึงโดนไอ้แบบ <laughs> พายุอยู่คอก ลอยนะครับ <laughs> ตั้งแต่อันนี้มาเพิ่นก็บ่มีอาการเป็นสัตว์เลยนะครับ รอเบิ่งว่าจั่งใดนะครับ อันนี้พี่สาวครับพี่สาวเพิ่นครับไอ้พี่สาวของบิ๊กแชมป์นะครับ น้องปุ้มปุ้ยนะครับลูกไอ้เจ้าโชคเป็นพ่อพันธุ์ที่ผมพัฒนาแล้วผมได้ขายออกไปแล้วนะครับ นี่ครับสาวน้อยวัย สิบสี่เดือนนะครับปุ้มปุ้ยนะครับ ไปพาเบิ่งนะครับ นี่ก็สาวน้อยอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นว่าลูกเพิ่นผสมมานะครับว่าลูกเงินอุทัยแล้วว่าก็ ก็บ่แน่ใจนะครับ ดีอยู่ที่เป็นตัวแม่นะครับ พัฒนาได้อยู่ทรง ลักษณะได้อยู่สามารถพัฒนาต่อไปได้อยู่ครับ อันนี้อีกตัวหนึ่ง แม่สีนวลนะครับ ตอนนี้ท้อง สร้างอุดรนะครับ สร้างอุดรอยู่ประมาณเจ็ดเดือนนะครับ เป็นควายแม่บ่สูงนะครับ แต่ว่าให้ลูก ค่อนข้างถือว่า ดีอยู่ครับ สายพัฒนานะครับ ออกมา ให้ลูกสูงยาวครับ แล้วก็ใหญ่อยู่ครับ ลูกเพิ่นตัวหนึ่งผมแบ่งไปประมาณ เพิ่นขอแบ่งไปประมาณสี่สี่แสนนะครับ แต่ว่า ตัวตัวเพิ่นเองเนี่ย ตัวแม่สีนวลนี่สูงประมาณร้อยสามสิบหกนะครับ เป็น เป็นควายลักษณะ อ่างๆนะครับ ให้ให้ให้ลูกให้ลูกดีแล้วครับ ผม คุณครับอีกสอง อีก สองแม่พันธุ์นะครับ อีกแม่พันธุ์หนึ่งอยู่ในคอกนะครับเพิ่งคลอด คลอดลูกเมื่อนี้นะครับ ได้ได้ลูกสาวนะครับ แม่น้ำหวานนะครับ ได้ ได้ลูกสาวของเจ้าบิ๊กเบิร์ดนะครับ เดี๋ยวสิพาไปชมอยู่ครับ อันนี้ แม่เงินดาวนะครับเนาะ แม่เงินดาวนี่เป็นลูกของดาวเหนือเนาะครับเนาะ ลูกของ ดาวเหนือเอ่อบิ๊กไอฟาร์มนะครับ ตอนนี้สถานะอ่าเพิ่นก็คือทอง อ่าทองท้องแท้ของหมอบีทนะครับ ของหมอบีทนะครับ นี่ครับ ทองท้องแท้ได้ประมาณ หกเจ็ดเดือนนี่แหละครับ ประมาณนี้เนาะครับ ตัวเพิ่นก็สูงวัง ร้อยสามสิบแปดสามสิบเก้าครับ เป็นแม่สาวนะครับทองแรก ก็เอานำมาพัฒนาครับ สายพัฒนา นี่ครับ นี่นะครับ อีก ชุด หนึ่งนะครับ ของแม่หลักแต่อีกแม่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 หลักของเฮานะครับ อันนี้น้องดาวพระศุกร์นะครับ ลูกสาวบิ๊กเบิร์ดนะครับ บิ๊กเบิร์ด ไปสิบสามเดือนนะครับ นี่ครับ สามเดือนกว่านะครับ น้องดาวพระศุกร์ ตัวเมียนะครับเข้าพัฒนาขึ้นมาจาก ขอเข้าเองนะครับ อันนี้แม่ พ่วงผักกานะครับ แม่ของเพิ่นนะครับ ตอนนี้ สถานะท้องไอ ตะวันฉายไรผู้เขียวนะครับ อยู่ประมาณสามเดือนกว่าๆนี่แหละครับ นี่แหละครับ คอก บ้านๆสายพัฒนาเนาะครับเนาะ แรงครับ ปีนี้ หญ้ากับบ่มีครับ ได้กินดินกินทรายครับผม <laughs> เฟียงบ่ หันหลักกับเฟียงครับ นี่ครับ พื้นที่เลี้ยงนะครับผม แต่ว่าต่อไปก็มี ไอ้ยังก็ไอ้สิ ขุดสระอยู่เนาะครับ สุดขุดสระปลูกหญ้า ให้เพิ่นเนาะครับ ถ้าจะปลูกหญ้าขุดสระนี่แหละครับ เพราะว่า แถวบ้านมัน น้ำน้ำเป็นปัจจัยสำคัญเลยครับ ถ้าเก็บน้ำได้ก็ ก็เฮ็ดอย่างอื่นได้นะครับเนาะ นี่แหละครับ สายพัฒนานะครับหัสดินฟาร์มนะครับ ฝาก พี่น้องติดตามได้ด้วยครับ <laughs> ยังบ่ทันมีควายตัวงามๆไปยัง สนามน้ำเพิ่นดอกครับ ยังต้องพัฒนาอีก อีกยาวไกลครับ ครับ ฝากติดตามได้ด้วยครับ สวัสดีครับ